สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่งหกแปด Channel นะครับวันนี้มาอัปเดตดูรถกันนะครับ
Yeah. Came at seventeen. Damn.
ทำไมผมช่วงนี้ถึงไม่ลงขายรถเลยเพราะว่ารถช่วงนี้เก็บงานอยู่ครับวันนี้ผมจะมาถ่ายให้ดูว่ารถที่ผมเก็บงานจะถึงไหนแล้วก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีรถสวยๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกเรื่อยๆแน่นอนนะครับก่อนที่จะไปดูความคืบหน้าอัปเดตรถต้องมาสัมภาษณ์ช่างก่อนว่าคิวงาน คิวงานเป็นยังไงครับ
เรื่อยๆครับพอได้มีงานทำ
<laughs> อ่ะเรามาดูรถกันนะครับคันนี้ผมได้มาจากสกลนครนะครับตัวนี้ก็นี่เลยได้เจอโซเฟอร์ด้วยเป็นไงคันนี้ขับดีไหม
ดีครับเบรกดีช่วงล่างดีเครื่องดีครับ
เอาไปไหน
ไปติดฟิล์มครับ
ไม่เอาคันนี้ไป
เอาคันนี้ไปแล้วครับมันไม่พังแล้วครับ
อ๋อไม่พังแล้ว
ใช่ครับ
เอาโอเควันนี้เรามาดูรถกันคันนี้ก็ทำความสะอาดนะครับข้างในนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนาะคันนี้ก็นี่เลยรื้อออกมาก็จะสภาพแบบนี้นะครับรถเดิมครับรถสวยครับ
เดินไปเดินมาดูเขาครับ
เออเดิมไม่เดิมก็ดูเอาฮะนี่สวยมากสวยแล้วเนียนกริบนะครับตอนแรกว่าจะเอาคันนี้ไปธุระ
ใช่ครับ
คันนี้เครื่องดีนะ
โอ้ยสบาย
สุดยอดภายในสวยครับคันนี้เป็นเชฟโรเลตปีศูนย์เจ็ดครับเพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นแอร์กลมนะครับถ้าเป็นตัวแรกก็จะเป็นความเร็วตัวแรกตัวนี้เทียบเท่า D-Max gen แรกก็จะเป็นแอร์ช่องเหลี่ยมแต่วันนี้ช่องกลมนะครับนี่ภายในสวยครับแล้วก็ภายในหมายถึงว่าภายใต้ของพลาสติกนะครับภายในเนี่ยสวยนะครับนี่นี่แผงก็ยังอยู่นะแผงกันน้ำนะครับประตูอันนี้คือของเดิมเลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับไม่ต้องห่วงนะครับเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับวันนี้ผมก็มาอัปเดตกันนะครับว่าลูกค้าสงสัยว่าทำไมช่วงนี้โต้งไม่เคยลงรถเลยไม่ค่อยได้ลงรถเลยนะครับคันนี้ผมก็ได้ไปเก็บสีด้านหลังกระบะท้ายมานะครับตัวนี้สีเดิมทั้งคันนะครับยกเว้นกระบะบานท้ายนะครับบานท้ายผมเก็บสีมาเทียบสีแทบเหมือนนะครับเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนนะครับนี่ยางใหม่ครับดอกหนาเต็มๆวันนี้เรามาอัปเดตรถกันนะครับตัวนี้เป็นเชฟไฟสองชั้นครับเพราะว่าอ่าถ้าเป็นตัวก่อนเปลี่ยนโฉมเนี่ยก็จะเป็นเชฟตาหวานที่เขาเรียกนะครับแต่นี่สองชั้นอยู่นะครับเป็นความถือว่ามีความคลาสสิกอยู่นะมีความดุดันแข็งแรงนะครับถึงบริษัทจะปิดไปก็ไม่เป็นไรจะเจอกันลูกพี่ตัวนี้เป็นโคโลราโดนะครับปีศูนย์เจ็ดนะฮะเป็นตัว แอล ที นะครับนี่อัปเดตกันเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวรอก่อนนะครับรถยังไม่ติดจองนะครับรถคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคาแล้วรีวิวอีกทีนึงนะครับวันนี้มาถ่ายอัปเดตให้ดูก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจหรือว่ายังไงก็โทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ดสี่เก้าหนึ่งหกแปดครับอันนี้เบอร์ส่วนตัวผมเองนะครับ อ่ะภาษีก็หกห้านะครับคันนี้ อ่ะมาดูคันที่สองครับคันนี้ก็ยังเก็บงานไม่เสร็จครับ คันนี้รอล้างครับ รถอาจจะสกปรกหน่อยลูกค้าไม่ต้องตกใจครับนะฮะ คันนี้รอล้าง เป็น Civic อี จี สามประตูครับสีน้ำเงินนะครับรถคันนี้เป็น วีเทค กล่อง พี ศูนย์ แปด นะครับมาดูภายในนะครับ ตอนนี้ผมทำความสะอาดอยู่นะครับรถอาจจะสกปรกนิดนึงแต่ผมรื้อทำความสะอาดนะครับรถเก่ายุค เก้าสิบ เนี่ย มันก็ต้องมีการปั้นมีการบู๊กันอยู่บ้างเป็นเรื่องปกตินะครับอ่ะ โดยประมาณก็จะประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่อง ดี สิบห้า บี ครับ เป็นเครื่อง ดี สิบห้า บี เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเนาะ กระจกฟิล์มเขียวครับกระจกฟิล์มเขียว ภายในคันนี้ ภายในคันนี้ผมมีเบาะมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเบาะให้นะครับแล้วก็แผงประตูเป็นแผงประตูนอกครับภายในคอนโซลสวยครับไม่มีแตกนะครับ ภายในคอนโซลก็ยังสวยอยู่เดี๋ยวผมจัดทำให้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้หมดเลยนะฮะแผงประตูก็จะเป็นแผงประตูนอกเนาะ ตามนั้นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องคันนี้กันนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องคันนี้ วันนี้มาอัปเดตแบบง่ายๆกัน อากาศร้อนร้อน โอ้ร้อนมาก อ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องคันนี้กันนะครับคันนี้ก็จะเป็นคันหน้าเดิมอยู่นะครับ พี ศูนย์ แปด นะครับฝา พี ศูนย์ แปด กล่อง พี ศูนย์ แปด นะครับเป็น ดี สิบห้า สเปค ดี สิบห้า บี นะครับสเปค ดี สิบห้า บี แรงๆกันไปเลยนะครับคันนี้ ก็ถือว่าสุดครับสุดสุดในรุ่นแต่ว่าก็ถ้าอยากให้สุดกว่านี้ก็ ไปลงเกียร์ธรรมดาซะนะครับแต่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับ อ่ะโดยรวมก็รถเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมครับ รถสวยนะ นี่รถเก่ามีบ้างครับรถเก่ามีบ้างนะครับที่ต้องทำนะครับแต่ว่า ผมจัดการถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วฝากติดตามคันนี้ไว้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วผมฝากติดตามคันนี้ไว้ด้วยนะ Civic อี จี สามประตูครับตัวนี้เป็นปีน่าจะหนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ นี่โดยรวมก็จะประมาณนี้ fitment มานะครับลิ้นหน้ามูเก้นแก๊ปหลัง Backyard นะครับตัวนี้เนาะถ้าจะไม่ผิดนะครับอ่ะฝากติดตามกันด้วยนะครับทรงดีนะครับช่วงล่างดีไม่มีดัง คันต่อมานะครับ คันต่อมาก็จะเป็น BMW นะครับ อี สามสิบหก นะครับปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ตัวนี้เครื่อง เอ็ม สี่สิบสาม ครับตัวนี้ผมยังไม่ทันได้รีวิวรอเก็บงานอยู่นะครับรอเก็บงานนะครับเก็บงานทั้งสามคันเลยนะครับเก็บงานตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีครับรถสมบูรณ์ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบ ครับรถยังไม่ติดจองครับ นะฮะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดอยากจะจองนะครับก็ให้สิทธิ์คนที่จองก่อนนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งราคาตอนท้ายคลิปขอคำนวณแล้วเก็บงานก่อนแล้วกันนะครับ ขอทำคำนวณแล้วเก็บงานนะครับคันนี้ รางกระจกมันรูดนะครับเป็นเฟืองพลาสติกนะครับ เฟืองพลาสติกมันรูดนะครับผมก็จัดเปลี่ยนให้นะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ พวงมาลัยที่มันลอกนะครับผมก็จัดทำวงใหม่ให้แล้วเรียบร้อยวงเดิมแต่ว่าผมไปเย็บหนังใหม่นะครับอันนี้เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้จะเป็น body ภายในนอกครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ถ่ายให้ดูสภาพก่อนนะครับว่าผมเก็บงานอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับรถคันนี้ยังไม่ได้จองครับแสนต้นๆครับ นะฮะแสนต้นๆนะครับ แผงหลังนะครับอันนี้แผงประตูด้านหลังนะไม่มีแตกไม่มีหักเบาะก็จะเป็นเบาะนวมนะ ภายในตัวนอกครับครบครบกันไปเลยนะครับตัวนี้ผมเปลี่ยนมอเตอร์กระจกให้ใหม่ครับมอเตอร์กระจกมีการเสื่อมนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแบบชัดเจนอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูแบบชัดเจนอีกทีหนึ่งวันนี้มาถ่ายเปิดใจนะครับ วันนี้มาถ่ายเปิดใจว่าผมเก็บงานอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ คันนี้ก็จะเป็น BMW สามหนึ่งแปด ไอ ครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นี่ทะเบียนตรงรุ่นครับ เจ้าของรักรถมากนะครับดูแลรถดีนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น body ประกอบนอกแท้ครับ วัสดุอะไหล่ก็น่าจะครบนะ นี่ก็ยังมีอยู่ครับไม่เป็นไร นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับอันนี้แผงประตูด้านหน้านะครับของฝั่งคนขับครับ นี่ รถไม่ไม่ไม่คันนี้เครื่องยนต์ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูรีวิวอีกทีนึง นะฮะนี่ ติดนุ่มนวลนะครับตัวนี้ล้อก็จะเป็นล้อ บี บี เอส นะครับลายทรง บี บี เอส เลยนะฮะ ก็ถือว่าสวยครับเห็นป่ะ ทรง บี บี เอส นะฮะ เนี่ย วันนี้ก็เดี๋ยวผมถ่ายห้องเครื่องให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ เอ็ม สี่สิบสาม นะครับ อัปเดตให้ดูแบบสดๆกันไปเลย ไมล์น้อยด้วยคันนี้ถ้าเทียบกับรถสามสิบปีนะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นครับ ถ้าเกิดว่าไมล์แท้ไม่แท้ไมล์เปลี่ยนมาหรือเปล่าไมล์ซ่อม service มาหรือเปล่ามาดูที่ภายในครับ วัดกันที่ภายในได้เลยนะครับ สามหนึ่งแปด สามหนึ่งแปดเนี่ยดูกันที่ภายในนะครับ ตัว อี สามสิบหก นะครับ ดูกันที่ภายในแล้วก็ body นะครับ อ่ะโอเค อ่ะ นี่ ตัวนี้นะครับก็จะมีหม้อน้ำอันนี้ฝาหม้อน้ำผมใส่ อี สี่สิบหก ไปนะครับซื้อใหม่อันนี้คันนี้ฝาหม้อน้ำก็ซื้อใหม่นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรผมก็เดี๋ยวซื้อให้ใหม่นะครับเบิกให้ใหม่นะครับไม่เป็นไรเพราะว่าผมสำรองใส่อีกคันนึงไปเพื่อส่งลูกค้านะครับคันนี้เครื่องแห้งครับเครื่องสวยเลยนะครับ เครื่องสวยเลย body สวยครับพรมเดิมนะครับพรมสวยนะครับฝากระโปรงถือว่า body เนี่ยที่สวยมากนะครับคันนี้ก็ให้สิทธิ์คนที่จองก่อนแล้วกันนะครับรถก็มีตำหนิบ้างเป็นเรื่องปกติของรถมือสองอยู่แล้วเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูขอเวลาเก็บงานแล้วสั่งอะไรก่อนนะครับอ่ะ สรุปคือสามคันนี้รอเก็บงานครับ คันนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ห้องเครื่องให้ดูอีกทีหนึ่งดีกว่า นะครับโคโลราโดนะครับปีศูนย์เจ็ด ถ่ายห้องเครื่องให้ดูอีกทีนะครับ แดดร้อนมาก วันนี้มาอัปเดตรถนะครับรถมือสองเข้าใหม่รถบ้านเข้าใหม่นะครับ ราคาประหยัดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ลูกค้าแล้วกันคันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับตัว common rail นะครับกล่องด้านหน้านะครับตัวนี้เทียบเท่าก็จะเป็น D-Max นะครับ ตัวเดียวกับ D-Max แหละอะไรใช้ด้วยกันได้นะครับนี่เชฟโรเลตนะครับเพจก็ยังอยู่ครบนะครับนี่เพจคาน่ายังอยู่ครบนะครับเดี๋ยวผมให้ดูละเอียดอีกทีนึงนะครับถ้าทุกคนท่านไหนอยากดูก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสามคันนี้นะครับเชฟโรเลตนะครับปีศูนย์เจ็ดนะครับ Civic อี จี สามประตูนะครับคันนี้รอเก็บงานอยู่นะครับปีหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับตัวนี้ปีหนึ่งเก้าเก้าห้า BMW นะครับตัว อี สามสิบหก นกแก้วนะฮะโฉมนกแก้วนะครับ fitment ดีนะครับเป็น fitment เดิมจากโรงงานครับ นะฮะโดยรวมก็จะประมาณนี้โอเคครับก็ผมก็มาอัปเดตรถนะครับวันนี้ก็ก่อนอื่นเลยก็ก่อนจบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนึ่งหกแปด Channel ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีรถสวยๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็ท่านไหนที่อยากดู Civic อี จี สามประตูนะครับ อี จี สี่ ประตูนะครับสีเหลืองที่ผมทำสีที่ตัวมีสลูปนะครับเป็นเครื่อง บี สิบหก เอ เดี๋ยวผมถ่ายให้ลูกค้าติดตามนะครับคันนู้นขายให้พี่เอไปแล้วแต่ว่าลูกค้าอยากเห็นว่าสภาพที่ทำสีมาเป็นยังไงที่ผมปั้นนะครับใน อี พี ที่เท่าไหร่ผมก็จะไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับแต่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถสะสมนะครับรถเก็บผมเอง นะฮะอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ Civic Coupe ครับอันนู้นรถใช้งานครับซื้อป้ายแดงนานละนะฮะอันนี้ก็จะเป็น Civic อี จี สามประตูครับเครื่อง บี สิบหก เอ นะครับ ตัวนู้นก็เป็นเครื่อง วาย แปด นะครับ ดี สิบหก วาย แปด อันนี้ Civic Coupe ครับเป็นรถสะสมครับที่เพิ่งได้มานะครับ คันนี้ก็กำลังจะปั้นครับ อ่ะคันนี้ก็กำลังจะปั้นนะฮะรถทะเบียนนะครับรถถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับเพราะว่าเป็นรถสะสมครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับตรงหนึ่งหกแปดครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ลากันไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ